สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็สำหรับคลิปของวันนี้นะครับนะก็เป็นคลิปเสียงแล้วกันครับนะฮะ เป็นคลิปเสียงรับสายโจรอันนี้ก็จะเป็น EP 8 แล้วนะครับนะ ซึ่งผมเคยเกริ่นอยู่ในไลฟ์สดนะครับนะก็เป็นของ Speed Cat นะครับ ผมรับมันเนี่ยตั้งแต่เช้าจนเกือบจะ5 โมงเช้าเนี่ย ทั้งหมด10 สาย Speed Cat ล่อไป8 สายอะครับนะฮะก็รับแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะใครที่ไม่อยากรับสาย โอนสายเข้ามาให้ผมเลยนะครับ นะ 083-5299-261 นะครับใครโอนสายไม่เป็นเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับเขามีการสอนอยู่แล้วครับการโอนสายมาให้ผมนะครับจะเลือกเบอร์ได้เลยที่จะโอนสายมาให้ผมนะครับใครที่รู้สึกว่ากลัวรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ที่จะรับสายพวกมิจฉาชีพนะครับนะก็เดี๋ยวลองไปติดตามชมดูนะครับ โอ้ยสนุกนะ ฟังแล้วไม่ต้องเครียดนะครับไม่อยากให้เครียดนะฮะอยากให้มีสติแล้วก็ สามารถตอบโต้กับพวกมันได้มันทำอะไรเราไม่ได้มันแค่ข่มขู่นะครับขนมมากเลย ลองไปติดตามรับชมครับ
สปีดแคทนะไม่ทราบเป็นอะไรกับนางสาวฟองสายคะ
นางสาวอะไรนะครับ
นางสาวฟองสายค่ะ รู้จักเขาไหมคะ
รู้ครับผม มีอะไรครับ
ไปบอกให้เขามาชำระหนี้ของสปีดแคทด้วยนะคะพี่
กี่บาทครับ
ยอดอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ
3,000เองเหรอขอยืมอีก 2,000เป็น5,000ได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวจ่ายทีเดียว
ถ้าอยากยืมอีก 2,000ก็ต้องมาชำระหนี้เก่าคุณก่อนเซ่
เหรอ เดี๋ยว
ใช่
เอาอีก2,000มาให้ก่อนเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งให้เป็น6,000เลยพร้อมดอก
โง่เหรอโง่เหรอ
อ้าว อะไรโง่เหรอ
ฉันบอกคุณแล้วว่าคุณมาจ่ายหนี้ยอดนี้ก่อนคุณค่อยกู้ต่อนะคะ
ใคร โอ้ยขอร้องละเอาขออีก2,000ได้ไหมเดี๋ยวจ่ายให้เลย 6,000
มึงโง่เหรอไอสัตว์กูเตือนมึงแล้วเตือนมึงอีกเนี่ยฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรมึง
ใครโง่ใครโง่วะ
มึงอะโง่มึงอะ
ไม่มึง ถ้ากูโง่มึงจะมาทวงตังกูทำไมเนี่ยมึงให้ตังกูมาทำไมไอ้ควายเอ้ย
อ้าวอันนี้กูไม่ได้ให้ไงกูเป็นคนทวงไงกูไม่ได้คนปล่อยกู้ไงสัตว์
เอาละ แล้วมึงมาทวงกูทำไมนะมึงให้เงินกูมาแล้วมึงจะมาทวงกูทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ให้สัตว์กูไม่ได้ให้ลูกสาวมึงเป็นคนมาเข้ามากู้เองค่ะระบบมันตัดเองค่ะ
โอ้ เหรอ
กูว่าลูกสาวมึงนะมากโง่มากเลยนะโง่โง่โคตรโง่เลยอ่ะ
มันจะโง่ได้ไงมันเอาตังมึงไปใช้ฟรี
มึงเข้าไปแล้วหน้าโคตรเผือกเผือกเหมือนผีเลยนะไอ้สัตว์ลูกสาวมึงเนี่ยหน้ายาวเหมือนข้อศอกมาเลยสัตว์จมูกนี่เบี้ยวๆด้วยนะไอ้สัตว์ยิ่งก็ปากก็ยิ่งเบี้ยวด้วยไอ้สัตว์นี่โอ้ยใส่เสื้อสีเหลืองอีกไอ้สัตว์โคตรหล่อโคตรสวยเนาะพวกมึงสองคนเนี่ยฮะ
อ้าว ลูก โอ้ย ละ ละ เออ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 
อะไรพวกมึงเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยวก็ได้ตังค์คืนหรอก
มากู้เงินกูไปแล้วพยายามมาชำระหนี้เนี่ยพวกมึงอะไปบอกให้มันมาชำระหนี้กูเลยนะมึงรู้จักมันก็ไปบอกให้มันมาชำระหนี้ถ้ามึงไม่อยากตายไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวกูบอกให้ กู ขอยืมอีกได้เปล่า
กูไม่ได้ขู่นะกูไม่ได้ขู่นะเดี๋ยวกูทำจริงนะไอ้สัตว์
ก็มาดีก็มาดีมึงก็มาดีโอ้โหมึง
ผู้หญิงกูก็ไม่เว้นเว้ยสัตว์กูส่งลูกน้องกูไปฆ่ามึงแน่คุย
โอ้ยเปลืองน้ำลายอ่ะมาดีมา
กูไม่เปลืองน้ำลายหรอกคุยกับมึงกูไม่เปลืองน้ำลายหรอกฮะ
ไม่มึงมาสักทีดิโอ้โหเขารอกันทั่วประเทศแล้วเนี่ยเขารอพวกมึงมาในต่างดาว
ทั่วประเทศเลยเหรอทั่วประเทศเลยเหรอน่ากลัวจังเลยเนาะ
เออมึงก็พูดไทยไทยเก่งเนาะ เหรอ
พูดไทยเก่งพ่อมึงสิพูดไทยเก่งพ่อมึงสิ
เออมึงไปคุยกับเจ้านายมึงไปเหี้ยมึงไม่ได้ตังค์แล้วอ่ะแล้วมันจะทำอะไรมึงวะ กูสงสารมึงเนาะ
มาสิ หัวแม่ด่ามาเลย
กูสงสารมึงว่ะ
ฮัลโหลครับ โอ้จะไม่ตามสายทำไมว่าไงลูกหมา
สงสารกูสงสารพวกมึง
มึงจะเอายังไง ฮะกูอะสงสารมึงไอ้เหี้ยมึงจะซวยตอนไหนมึงยังไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูอะสงสารพวกมึงอ่ะมึงอะโดนหลอกเอาตังค์อะมึงรู้เรื่องวะเนี่ย
มึงจะเดือดร้อนมึงจะเดือดร้อนเมื่อไหร่มึงยังไม่รู้
เขาหลอกเอาตังค์พวกมึงอ่ะ
กูหลอกเงินแค่ไม่กี่พันไอ้เหี้ยหลอกได้หลอกไปเลยไอ้สัตว์
เออก็มาดิก็มึงก็มาดิ
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูทำตัวไม่ได้หรือไงเหี้ย
มึงก็มาดิมึงก็มาดิเขารอมึงอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้ลูกหมาไอ้สัตว์มึงก็ส่ง location มึงมาไอ้สัตว์
ไอสัตว์มึงก็มาสักทีมึงมาดิมึงมาดิ
ตำแหน่งมึงอ่ะมึงอยากเจอกับมันไหมหีแม่มึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเก่าเนาะ
ไอ้ลูกหมาไอ้เหี้ยเอ
เหรอ้โอ้ยเก่งเอ้ยอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
ยกู้เงินคนอื่นแล้วไม่ยอมชำระไอ้เหี้ย มึงอยากเก่งแต่ปากไอ้สัตว์ไอ้หน้าหมาไอ้เหี้ยหน้าไม่อายไอ้เหี้ยเงินแค่ไม่กี่พันไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง เอาเงินมาอีก
ไอ้เหี้ยกูส่งลูกน้องกลัวไปเอาหัวมึงมาเองก็ได้ไอ้สัตว์ไอ้หัวควย
เฮ้ยมึงอย่าร้องดิ มึงอย่าร้องดิวะ
ไอ้เย็ดแม่ โอ้ยเก่งแต่ปากไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาแหลกไอ้เห้ยไอ้เหี้ยไอ้หน้า
ไอ้เหี้ยีเอ้ย กูฉลาดกว่าพวกมึงว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้หน้าหมาฉลาดโอ้ยไอ้ไม่มีการศึกษาฉลาดคุย
มีตังค์อีกเปล่ามีตังค์อีกเปล่าวะ ไอ้เหี้ยขำว่ะ
ไม่มีการศึกษาอย่างมึงเนี่ยฉลาดหัวคุยไม่มีการศึกษาเนี่ยฉลาด
โอ้ยกูมันคนโง่ที่เอาเงินพวกมึงมาแล้วไม่จ่ายอ่ะเออกูโง่กูยอมโง่กูได้ตังค์
เออมึงก็คอยดูมึงก็คอยดูมึงก็คอยดูอะไรจะเกิดกับมึง เออมึงไปไหนมาไหนมึงคอยดูไว้ให้ดีไอ้สัตว์มึงคอยดูไว้ให้ดีนะไอ้หัวคุย
เออมาดิ เก่งจังไอ้สัตว์เก่งจัง เก่งจัง
กูไม่เก่งกูไม่ทำนะครับ
มา
กูไม่เก่งกูไม่ทำนายหัวคุยไอ้หน้าคุย
เอามึงพูดคนเดียวไปนะมึงพูดคนเดียวนะ
หัวเราะหาพ่อมึงเหรอ โอ้ยไอ้สัตว์หน้าไม่อายไอ้เหี้ยไอ้หน้าหมาไอ้ตระกูลหมา
เออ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  เอาอีก เอาอีก
โอ้ใครที่เป็นพ่อแม่มึงเนี่ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โคตรซวยอ่ะไอ้เหี้ยนะครับ
เอาอีกเอาอีก
ไอ้เหี้ยมึงเนี่ยไม่มีปัญญาไม่มีการศึกษา
เออเออสบายใจป่ะ เออได้ตังค์ใช้แล้วว่ะกูสบายใจชิบหายเลยป่ะ
หมา ไอ้เหี้ย
เออ เหนื่อยยัง เป็นไงกันบ้างครับนะพอได้ฟังคลิปเสียงพวกมันไปนะฮะผมนี่เถียงไม่ทันจริงๆนะยอมเลยนะเถียงไม่ทันจริงๆนะครับ โอ้โห มันเหมือนมันมีแบบฟอร์มมาเพื่อด่าโดยเฉพาะนะ ผู้หญิงเถียงผมไม่ทันเอาไปเรียกพวกมาผู้ชายมาคุยกับผมใหม่นะครับ ผมจะบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้นอกจากข่มขู่ญาติพี่น้องไอ้ตรงนี้แหละที่เรากลัวกันนะมันเดือดร้อนคนอื่นเขาจริงอยู่นะครับแต่เบื้องลึกแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้พวกพี่ๆน้องๆเรากลัวนะครับซึ่งมันทำอะไรเราไม่ได้มันแค่ข่มขู่นะครับใครที่กลัวอยู่ก็โอ้โหรีบตะบี้ตะบันไปหาเงินมาจ่ายมันอย่างเงี้ยโห กี่บาทมันก็เอาอ่ะขยายเวลาจะกี่วันมันก็เอากี่ร้อยมันก็เอาอ่ะคิดดูดินะครับ ไม่อยากให้ทุกๆคนกลัวนะครับแล้วก็ตกเป็นเหยื่อพวกมันนะครับนะ เสียดายเงินนะครับนะใครที่สามารถรับสายก็รับไปนะครับใครที่กลัวก็โอนมานะครับหรือไม่ต้องรับสายก็ได้ไปโหลด Whoscall มาใช้ก็ได้นะครับ Whoscall นั่นแหละที่มันขึ้นเป็นมิจฉาชีพนะครับขึ้นคำว่าโจรอะไรต่างๆนะครับนะ สรุปนะครับคือ คลิปที่ลงให้ชมในวันนี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยมันบอกใครได้หลายๆคนเลยนะครับว่าคุณควรที่จะทำยังไงต่อไป หรือถ้ายังกลัวอยู่ชีวิตก็จะแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้ว ผมว่าชีวิตก็ดำเนินต่อไปไม่ได้นะครับนะก็ยังฝากเตือนภัยไว้หลายๆคนนะครับนะฝากแชร์คลิปแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับนะฮะในเพจก็ผมอาจจะลงวิดีโอไว้ อาจจะไม่ได้ลงคลิปแต่ก็ลงเป็นวิดีโอไว้ให้รับชมนะครับเพจก็ฝากติดตามด้วยนะครับเข้าไปชมกันได้นะครับนะชื่อว่า Life style by yut เหมือนกันชื่อเหมือนช่อง YouTube เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะให้ทุกคนโชคดีไม่อยากให้มาเจอแบบนี้อยากให้ผ่านไปได้ทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ